สวัสดีครับ
เออเปลี่ยนเปลี่ยนครับสูสีสูสี
เสียงดังกว่า
ก็สวัสดีครับ ดีครับ
ล้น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 ไปเอ้ยอย่าขยับนะ
โอ้เยอะเยอะ
มามาเข้ามา เข้าเข้าเข้า
หันหลังให้ปุ๊บดึงเชือกเลย
เข้าแบบกระแทกลูกเราอ่ะเข้าใจป่ะ
ดึงเชือกเข้าแล้วมีดึงเชือกออก
แบบกระแทกลูกเรามาเลย นิดนึง โอ้มึงก็เข้ากันเข้าหน้าเราดิอย่าแรงดิ เออนั่นแหละเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะครับ วัดวัดเฮ้ยวัดไม่ได้แล้ว
อันนี้ก็อีกทีมครับ
หนึ่งมาครับหนึ่งอีก เขาเลยกี่ลูก โอ้ยเขาต้องเข้าเขาไม่กล้าหรอกไม่กล้าตีหรอก
นำโดย
ป้อมทำไมเล่นเซตเดียวอ่ะ
สยเรานี่เองนะครับโอ้โหรองแชมป์ปีที่แล้วนะครับโอ้โห อันนี้กะกามาโค่นนะครับ ร้อยประกรเราโอ้โหส่งตัวทีเด็ดมาทั้งนั้นเลยครับโอ้โหอันนี้ ส่วนพันยี่สิบหนึ่งเราโอ้โหนำโดยอาจารย์แป๊ะเราครับแชมป์เก่านะครับโอ้โห ล่าสุด นำทีมอยู่ซุ่มซ้อมอยู่ทุกวันนะครับเพราะเข้าเวรแทบทุกวันนะครับ ซ้อมอยู่ทุกวันครับเจ้าถิ่นนะครับ สำหรับพันยี่สิบหนึ่งนะครับจะมีตัวตึงอีกหลายคนนะครับนี่ครับหมวดแดกเรานะครับรออยู่นะครับโอ้โหอันนี้เราสังเกตการอยู่นะครับ ตัวตึงนะครับแล้วก็ นัชเชิดเรานะครับโอ้โหพระเอกเชิดศักดิ์ตอนนี้กำลังดูฟอร์มอยู่นะครับวันนี้ตัวตึงเลยพันยี่สิบหนึ่งนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ อ่าแบงค์ยูทูบมายังครับแบงค์ยูทูบ
ทางนี้ ทางนี้ใครนำ
อยู่ไหมครับแบงค์ยูทูบ
ทีมไหนนำอยู่
อ๋อฮอปอยู่ครับแบงค์ยูทูบนะครับ
บก บกนำอยู่
อ่าสนามสองนะครับ อ่า ผู้ชมนะครับออกข้างสนามนะครับ เฉพาะลงเฉพาะกรรมการนะครับ
ไม่ได้
ทีมนี้รู้สึกลุ้นน่าดู
นะครับเข้าแล้วเข้าเลย
ตอนนี้ร้อยประกรณ์นะครับสนามที่หนึ่งนะครับสยเจอกับพันซอยี่สิบหนึ่งนะครับ สยนะครับโยนเข้าไปแล้วครับโอ้โห เบาไปนิดนึงครับเมื่อคืนน่าจะหนักไปนิดนึงครับแรงไม่ถึงนะครับ ยังไม่ได้ที่นะครับสักอีกกระป๋องนึงจะเข้าที่นะครับสยเรา
ดีครับ
น้องภูมิเราครับตามเข้าไปครับแซงหน้าไปนิดนึงนะครับ
แน่นอน
โอ้โหดูน้องทหารเราครับดอก
เออ
เอาเล่นไกลอย่างนั้นนะไปเล่นคนเดียวจะออกอยู่แล้วสนามอ่ะเอ้ยสนามสองอ่ะ โอ้โหมึงโยนแก่นอะไรขนาดนั้นไปเล่นคนเดียว
ฝีมือฝีมือ อ่าฝีมือล้วนๆ
น้องภูมิเราครับสนามที่หนึ่งนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับนะภูมิเรานะครับพันสองยี่หนึ่งส่งเข้าประกวดครับสยบอกโอ้โหงี้ไม่ไหวเว้ยขออีกสักกระป๋องเนี่ย
ต้องเปลี่ยนนะถ้าไม่เอาอ่ะ
ตีเข้าไปแล้วโอ้โห โอ้โหมือตีมาโดยเฉพาะนะครับน้องหินเรานะครับไม่ยอมนะครับ หินเราไม่ยอมเข้าไปตีได้ตีไป ตีได้ตีไปครับเออรปกตีได้ตีไปนะครับ ตีเข้าไปแล้วโอ้โห สนามที่สองนะครับตอนนี้ A นะครับแปดต่อศูนย์คะแนนนะครับ ใครนำไม่รู้นะครับทีม A
ตกน้ำ
อ๋อร้อยบกนะครับนำอยู่นิดเดียวนะครับ แปดต่อศูนย์นะครับนิดเดียวนิดเดียวครับยังทันอยู่นะครับนิดเดียวแปดต่อศูนย์ครับพันยี่สิบหนึ่ง
เอาเลยให้เขาให้เขาเม็ดเดียวพอ
น้องหินนะบอกทำทีเดียวนะครับ นำนิดเดียวนะครับ ยังทันอยู่ยังทันอยู่
โอ้โหเขาสองแล้ว เขาอยู่สอง เขาสองผมเข้ามา
อ่าพันยี่สิบหนึ่งตีตื้นมานะครับอ่าประมาณสักสี่แต้มนะครับรอบนี้นะครับไล่มานะครับขอสักสี่แต้มพอ
เกมแล้วไม่ใช่เหรอ
สามสี่แต้มนะครับ
ไม่นี่มันเกมเท่าไหร่สิบ
โอ้โห หมดแดก
เกมสิบหนึ่งไอไอ
แล้วอุตส่าห์ซ้อมอยู่ตั้งนานเมื่อกี้ กี่แต้มครับ
เข้ามาบล็อกอีก
อ่าไล่มาต่อแปดต่อสองนะครับ
เอามาบล็อกอีกให้เขาเม็ดเดียวพอ
แปดต่อสามนะครับแปดแต้มก็ซอยเท้ารอไปเรื่อยๆนะครับแปดแต้มร้อยบก
ตรงนี้ให้มันเข้าทีแรกเกมไปแล้ว
ครับขออนุญาตจบ คลิป เพียงเท่านี้ครับ
สนามที่หนึ่งตอนนี้โอ้โหสูสีบ้างนะครับ